กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ท้าวสามน เจ้าเมืองส้มกบนคร ได้จัดงานเลือกคู่ของธิดาทั้งเจ็ด
บัดนี้ธิดาทั้งหกของข้าก็มีคู่ครองแล้ว เหลือเพียงแต่ธิดารจนาเท่านั้นที่ยังเลือกคู่หมายมิได้ แล้วพวกนางอยู่ที่ไหนกันเล่า
นั่นไงเจ้าคะท่านพี่ มากันแล้ว
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันๆ
ลูกๆของเรางามยิ่งนัก แต่ข้ายังห่วงเพียงแต่รจนาที่ยังไม่มีคู่หมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ พ่อจะให้เจ้าชายจากหกหัวเมือง แข่งขันกันเพื่อแสดงความสามารถ หากผู้ใดสามารถจับปลาได้มากที่สุดและดีที่สุด ผู้นั้นจึงมีสิทธิ์เป็นคู่ครองของรจนา
แล้วเจ้าชายทั้งหกอยู่ที่ไหนเหรอเจ้าคะ
อยู่นั่นไงล่ะ
ยังไม่เหนื่อยส่งเสียงหน่อยเลย
ขอบคุณค่ะ
ไปไงวะ
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งอาใจเมื่อผู้สาวเฮาสิเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสถานสันหลังคาเฮือนควันไอสะทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสีคันเขาคงสีย่องจนกองอ่อนเหยาะแล้วแต่สีเหตุกันโลดเถาะบ่อยากขึ้นภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญแอวสะเด้อซ้ำไว้เด็กขึ้นสวรรค์นารำอะไรเอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคิดฮอดอายแน่เด้อ
จับปลาอย่างนั้นหรือ เรื่องง่ายๆเช่นนี้ข้าทำได้สบาย
Wow.
ถูกแล้วพี่น้องทั้งหลาย เราเป็นถึงเชื้อพระวงศ์ มิใช่ชาวประมง เหตุใดต้องมาเสียเวลาเช่นนี้
การแข่งขันนี้เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าเป็นชายที่มีปัญญาและความสามารถ ไม่ใช่เพียงชาติกำเนิด เจ้าจงไปหาปลาบัดเดี๋ยวนี้
ทุกคนสงบลง และการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น
ปลาเจ้ากรรมว่ายเร็วเกินไป
ทันใดนั้น พระสังในร่างเงาะป่าก็ปรากฏตัว
ไอ้เงาะเจ้ามาที่นี่ทำไม
เจ้าจะทำได้หรือ ถ้าเยี่ยงนั้นเจ้าก็ลองดู
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติคูอนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทคูอปัตติโทอปาติคู
อัศจรรย์ปลาใหญ่ยอมขึ้นมาเองงั้นหรือ
โอ้ต้องโกงแน่
ฮะ ปลาใหญ่ที่สุดและสมบูรณ์ที่สุดเป็นของเจ้าเงาะป่าหรือนี่
ใช่ใช่ใช่เงาะป่าใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยเงาะป่าจับสุดยอดจริงๆเลยเจ้าเงาะป่า
ปลาโทใหญ่แท้
ในเมื่อเจ้าชนะการแข่งขัน เจ้าจงรอให้นางรจนาเลือกเจ้า หรือจะเลือกผู้ใดก็ตาม
งั้นลูกขอเลือกเจ้าเงาะเพคะ
ลูกพ่อเจ้าจะทำอะไร
เป็นไปไม่ได้ นางเลือกไอ้เงาะป่าจริงหรือ
นางช่างตาบอดเสียจริง
เจ้ากล้าทำเช่นนี้ได้อย่างไร นางรจนา
ลูกมิได้เลือกที่รูปกาย แต่เลือกที่ใจเพคะ
อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอ แต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอรูปไม่หล่อไม่สิทธิ์ไม่ครับแค่อยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแค่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาเกาหลียังต้องชิดซ้ายเน็ตไอดอลหลบไปเธอสวยสะดุดในปัตตภีเกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหนโดนใจอย่างเงี้ยเสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี
ปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติ
โอ้โห งามยิ่งนัก แท้จริงแล้วเขาคือเจ้าชายรูปงาม
ฮะ นี่มันเรื่องอันใดกัน
ข้าคือโอรสแห่งพระเจ้าพรหมทัต บัดนี้ข้ามาเพื่อพิสูจน์ว่า รจนาเป็นหญิงมีปัญญา และมองเห็นคุณค่าที่แท้จริง
เจ้าชนะใจพ่อแล้ว พระสัง ขอให้เจ้ารักและดูแลรจนาให้ดี
ข้าขอสัญญาพระเจ้าค่ะ ว่าจะรักและดูแลนางตลอดไป
ข้าต้องขอบพระทัยเสด็จพ่อและเสด็จแม่ ที่เลี้ยงลูกมาอย่างดี ทำให้ข้าไม่มองคนแค่เปลือกนอก เพียงแค่เขาแตกต่าง ก็ไม่ใช่เครื่องตัดสินความดีเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลูกข้าก็มีคู่ครองครบแล้ว พวกเจ้าจงมาฉลองกัน
อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอ แต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่เธอ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ เธออยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับ เธออยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ซุปตาร์เกาหลียังต้องชิดซ้าย เน็ตไอดอลหลบไป เธอสวยสะดุดในปัตตภี เกิดมาไม่เคยเจอใครที่ไหน โดนใจอย่างเงี้ย เสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพลี เมื่อความรักที่มีมันล้นใจ อกสามศอกคงไม่พอจะใส่ไว้ คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆ ให้รู้ ปั๊บปั๊บปั๊บ รูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ ถ้าอยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับ ถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ เอาพี่ดาวจัดไป
เธอ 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 เธอเป็นเหมือนดาว พี่ก็ดาว ดาวโจรกับดาวไทย แต่ดวงใจรับรองไม่ฟาว รับประกันห้าดาวจริงๆ จริงๆ จริงๆ จริงๆ